สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูบอนเก่านะคะ มีบอนเก่านะคะ ตู้นี้จะเป็นบอนเก่าทั้งตู้นะคะ เป็นตู้ที่กำลังจะเตรียมอบนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ อันนี้ก็เอามาใส่ตู้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาผ้าใบนะคะ เอามาคลุม ผ้าใบใสค่อยเอามาคลุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่ทั้งนั้นเลยนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น นี่ พาลีลังทวีปนะคะ ต้นนี้ จะเป็นบอนก้านเขียวนะคะ แล้วก็ ใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็คือพาลีลังทวีปนะคะ ใบอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาอยู่นอกตู้มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่งจะเอามาใส่ในตู้เพื่อจะเตรียมอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีลูกเล็กๆอยู่ ที่ต้นด้วยนะคะกะว่าจะเลี้ยงไว้เป็นฟอร์มกอนะคะทุกคน ต่อไปต้นนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ไอยาเลสนะคะ ต้นนี้คือไอยาเลสนะคะ นี่นะคะ ใบเขาก็จะเรียวยาวกว่าพาลีนะคะ ใบเขาจะเรียวยาวกว่านะคะ ไอยาเลสนะคะ นี่ สีเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็สะโพกเขาเนี่ย จะเรียวยาวกว่านะคะนี่ เอามาเทียบกันอันพาลีลังทวีปเนี่ยเขาก็จะสะโพกใหญ่กว่านะคะ ส่วนอายเลสเนี่ยเขาจะเล็กกว่า แล้วก็ ดูเหมือนเขาจะยาว ความยาวของใบเขาจะยาวกว่านะคะทุกคน แล้วก็ก้านของเขาจะไม่เป็นสีเขียวนะคะ ก้านเขาจะออกเหมือน สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ เขาเหมือนเขาเรียกว่าเป็น ก้านบัวนะคะ สีก้านบัวนะคะ ก้าน จะออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีเสี้ยนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเท้าอัศกันทสูรนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่านะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ มันจะดูคล้ายๆกันนะคะ แต่ดูก้านนะคะ ทุกคน ก้านของเขานะคะ จะไม่เหมือนกัน ก้านอันนี้จะออกสี ขาวๆหน่อยนะคะ จะออกสีขาวๆหน่อย แต่อันนี้จะออกสีน้ำตาลดำๆเลยนะคะ นี่ ความแตกต่างของก้านเขานะคะนี่ อันนี้คือ ไอยเลสนะคะ ส่วนนี้คือ ก้านเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วใบเขาก็จะยาวกว่านะคะ ไอยเลสว่ายาวแล้วนะคะ ค่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นนารายณ์ปราบนนทกนะคะต้นนี้จะเป็นนารายณ์ปราบนนทกนะคะใบเขาจะ ใหญ่นะคะคล้ายๆสามเหลี่ยมเลยนะคะ นารายณ์ปราบนนทกก้านก็จะเป็นสีเขียวนะคะสะโพกกว้างนะคะ จุดเขาก็จะเป็นสีชมพูพื้นใบเขาจะออกสีเขียวๆน้ำตาลไหมนะคะ อันนี้คือนารายณ์ปราบนนทกนะคะ เขาก็จะมีเม็ดสีชมพูนะคะ เม็ดเป็นสีชมพูแล้วก็มีเส้นตรงนี้นะคะเป็นสีชมพูออกเข้มๆนะคะ นี่นะคะ ชมพูเข้มๆเลยมีเส้นตรงนี้นะคะ อันนี้คือนารายณ์ปราบนนทกนะทุกคนก้านเขียวนะคะ นี่นะคะต่อมาก็จะเป็นยักษ์อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ชื่อว่ายักษ์รณพัฒน์นะคะทุกคน สีเขาจะสวยงามมากๆเลยนะคะยักษ์รณพัฒน์แล้วก็ดูตรงสะดือของเขานะคะตรงนี้นะคะเขาจะออกเป็นสีแดงๆนะคะทุกคน นี่เขาจะออกเป็นสีแดงๆนะคะนี่ สวยมากๆเลยนะคะต้นนี้ยักษ์รณพัฒน์นะคะแล้วก็ต้นนี้ก็กะว่าจะเอาเป็นฟอร์มกอเพราะว่าเขามีลูกมีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ กะว่าจะทำเป็นฟอร์มกอค่ะ แล้วก็ดูก้านของเขานะคะ ก้านของเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะแล้วก็มีเสี้ยนนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ ก้านเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือยักษ์รณพัฒน์นะคะทุกคน ยักษ์รณพัฒน์ ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นตระกูลยักษ์เหมือนกันนะคะอันนี้จะชื่อว่ายักษ์ปักหลั่นนะคะทุกคน ยักษ์ปักหลั่นนะคะ นี่ใบของเขาก็จะเหมือนจะป้ายๆแบบนี้นะคะ สีเขาก็จะกัดขึ้นมาประมาณนี้นะคะทุกคนสะดือเขาก็จะเป็นออกสี แดงๆนะคะ นี่นะคะอันนี้คือยักษ์ปักหลั่นนะคะใบรูปทรงใบเขาจะมีหูขึ้นมาประมาณนี้นะคะเหมือนเป็นทรงใบไทยนะคะอันนี้ ค่ะแล้วก็ก้านเขานะคะนี่ เขาจะเป็นออกสีขาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีเสี้ยนนะคะสีน้ำตาลนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะก้านของเขา แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นยักษ์ปักหลั่นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาก็ยังเพิ่งจะเริ่มอันนี้คือใบใหม่นะคะเขาเพิ่งจะเริ่มกัดแบบนี้นะคะนี่ เขาเพิ่งจะเริ่มกัดสีแบบนี้นะคะแต่เม็ดของเขาเป็นสีขาวนะคะทุกคน ค่ะต่อไปตัวนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ บอนสีที่ชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะ เชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาก็ดังอยู่ ราคาก็พุ่งสูงมากเลยนะคะ ทศกัณฐ์ แต่เวลาเลี้ยงฟอร์มโตฟอร์มใหญ่แล้วอะค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นต้นที่เป็นตระกูลยักษ์เหมือนกันนะคะ อันนี้จะชื่อว่า อินทรชิตหน้าทองนะคะ หน้าเขาจะเป็นกัดสีออกสีขาวๆ เหลืองๆออกจะเป็นสีทองๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอินทรชิตหน้าทองนะคะ ก้านของเขานะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็จะเหมือนมีสะพานสีขาวๆนะคะ ทุกคน เส้นสีขาวๆอยู่ที่ก้านด้วยนะคะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าอินทรชิตหน้าทองนะคะ เขาก็จะมีความสูง เขาจะเป็นบอนสูงนะคะ แล้วเขาก็จะมีหูใต้ใบนะคะทุกคน นี่ เขาจะมีหูใต้ใบด้วย แต่นี้อายุเขายังน้อยอยู่นะคะ หูเขาก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คืออินทรชิตหน้าทองนะคะ เวลาเลี้ยงไว้ฟอร์มกอนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อินทรชิตหน้าทอง ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์อีกตัวนะคะ อันนี้ชื่อว่าวรณีศูนย์นะคะ ต้นนี้ชื่อว่ายักษ์วรณีศูนย์นะคะ เขาก็จะเป็นยักษ์ที่ เป็นหน้าสีเป็นจุดสีชมพูนะคะ นี่เขาก็จะเป็นจุดๆสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นของเขาจะออกสีขาวอมเหลืองนะคะ นี่ขาวๆเหลืองๆนะคะ แล้วก็สะดือของเขานะคะ ก็จะมีจุดแดงๆอยู่ตรงหูใบตรงนี้หน่อยนึงนะคะ นี่ยักษ์วรณีศูนย์นะคะ ทุกคน นี่เขาจะมีจุดแดงๆตรงนี้หน่อยนึงนะคะ สะดือของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือยักษ์วรณีศูนย์นะคะ ก้านของเขานะคะ ก็จะเป็นก้านออกสีขาวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีเส้นสีดำๆนะคะ อยู่นะคะ อันนี้คือก้านของยักษ์วรณีศูนย์นะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ก็เป็น อินทรชิตหน้าทองเหมือนกันนะคะ นี่ ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สีเขาก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบอนเก่าของบ้านบอนสีสวนนกนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามช่องบ้านบอนสีสวนนกชัยนาทด้วยนะคะ ถ้าใครแวะมาชัยนาทนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมที่สวนได้นะคะ